ยัง
<laughs> ยังแล้วก็อัดเมื่อกี้นี้โอเคครับกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมในโอมแล้วก็รายการ CIC GAMING TV กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาติดงองแงมกันอีกแล้ว <laughs> วันเดียวไม่อัดไปทีเดียว4คลิป
อืม
แล้วคราวนี้แม่งก็อัดต่อวันรุ่งขึ้น รุ่งขึ้นตรงไหน
<laughs>
ยังไม่เลิก
ตรงไหน
วันนี้ฮะเรามาอยู่กับคนน็อตนะรายการอะไรครับเนี่ย
เออ KotNuykung ครับ
KotNuykung ห้ามผวนนะห้ามผวนนะ
หรือ แกงห้ามฝนแกงห้ามฝน
ห้ามผวน ซึ่งวันนี้เราผมจะมาลองเล่นตัวละครที่ชื่อว่า
<laughs>
Nasus นะอ้าวเฮ้ยชิบหายแล้วเอาของผิดใช่ป่าวะ
นั่นแหละช่างเถอะ
เฮ้ยอะไร วันนี้คนน็อตเนี่ยมาเล่นการเลนเว้ยกับบอท แต่ตัวละครที่จะมาลองใน
แต่บอท
Nasus เนี่ยเป็นสาย damage กึ่งแทงนะฮะซึ่งสายได้ไปว่าสายเวทก็ได้Nasus เล่นเวทนี่สยองเลย
จะย้องอีกแล้ว
ว่าหนาวถึงโลกหน้า แล้วตัวละครเนี่ย คนถ้าก็จะเล่นตัวละครนี้คุณต้องพยายามเก็บ stack ด้วยนะตัวนี้
ตัวนี้การเรียนออกพลังเวทก็ได้นะครับตามสบาย
ใช่ครับ แต่ปกติเขาคงไม่ออกหรอกครับ
ออกก็ร้อนแล้วแหละ
ออกเลยแต่ถ้าออกสำเร็จนี่คือสับทีแบบ เลือดตกยางออก
ไม่ใช่เลือดตกยางออกธรรมดานะครับขี้กระจุยเลย
เดี๋ยวไปช่วยเขาก่อน
สับแบบตูดบาน
ไปช่วยแล้ว
บานไม่พอแหกเลย
นี่ skill เต้นนั่นนะนั่นหน้าน้ำ Nasus เลย
เดา
อะไรเนี่ย เฮ้ย
เป็นบ้ากันหมดแล้ว
ไม่พอ
เดี๋ยว AD ไปกลาง เดี๋ยว มันคืออะไร
เรื่องเขาเหอะให้อยากไปกลาง เป็นหมาเลยนะ แล้วมันหยิบจากพื้นดินล้วนมาหยิบเป็นทรายใช่ไหม อ๋อ
การเรียนชูวู
รัวๆรัวๆ
การเรียนชูวู
เดี๋ยวผมออกไปแป๊บนึงนะครับ โอเคเมื่อกี้ผมไปปรับเสียงมานะ เสียงมันเบา
ตัดตาโอมเร็ว
ไข่เฟอร์บัต
มาเฟิร์สตัดมา ล่อมันก่อน
อุ้ยโหเยอะว่ะ
เอา
สับนี่เวลาเก็บ stack นี่คุณต้องใช้ skill หนึ่งในการสับให้มันตายนะฮะ สับให้ minion ตายในตัวไหนก็ตายก็ได้ stack เนี้ย
เอาลง
จะเพิ่ม damage ของคุณด้วย damage เวทเดี๋ยวเราเก็บ stack ก่อน ดาม ชิบหายแล้วเอากด skill ผิดเฉย เฮ้ยอย่างเงี้ย
เอามันล่อมัน
เอ้ย ยังสู้ไม่ได้ตอนนี้
เดี๋ยวจะล่อ
สับเลยนี่สับเลย เอ้ยโอ้โหมันโหดมันโหดชาวโหด เมื่อกี้มันกัดใครฮะ
กัดชีฟ กัดมินเนี่ยน ลืมไป
ไม่ตายเอ้ยไม่ตาย
เอาเลยโอมเอาเลย
ยุยเอ้ยเอ้ย ไม่ไปสักไกลเลยมึง
ไฟไหม้โอมไฟไหม้ตัวนั้น
ไอ้ฮอน สับเลยเนี่ย
เออเอาเลย
รู้จักเปล่า
โอม ป้อมอยู่เดี๋ยวจะไล่ไปเดี๋ยวจะไล่ไปให้ ไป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  เราต้องมาประกันเป็นทีมเวิร์กนะครับทีมเวิร์ก
ทีมเวิร์กสุดๆเลยทีมเวิร์ก
ครับ
ทีมเวิร์ก
ตายตาย
ทีมเวิร์ก
ตายตาย
โดนไหมโดนไหมโดนไหม มันไม่ตายโอ้ถอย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 ไม่ไหวละ
ไปแล้ว
เฮ้ยจะเอาเหรอโดนสับเลยโดนสับเลยไหวอยู่ อ้าวเฮีย
ไม่ไหว
โดนสับมันไม่ทันถอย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 
โอมจะไม่อยู่ให้มันตีหรอกโอม
รู้อยู่เข้าใจ
โอมโดนล่อแล้ว
อ้าว กูช่วยกูตอนนี้กูช่วยไม่ได้
ก็เป็นตัวเองอยู่เหรอ
ใช่เราช่วยตัวเองอยู่
นั่นไงกูว่าแล้ว
ตีเนี่ยขอติด stack ก่อน
อะไรโอมไล่แล้ว
อะไร เอ้ยระวัง เสกถ้วยรางวัลออกมา กระทืบมันโอ้ยวิ่งช้า จะเอาเหรอหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองไม่ได้ไม่ได้หรอก
จะเอาอ่ะในใจเอาเขาไปติดยิง
เดินติดหินเออ ไปไหนเรา
ออก
ไม่ทัน
ไล่ไล่ไล่ได้อยู่ทันอยู่ มันจะไม่เดินมา
เออทันอยู่ทันอยู่เออ เออ
โอม
เอาหายเอานี่กำลังมากำลังมา มึงเอามันเปิดกำแพงละ เออ
เก็บมินเนี่ยนเก็บมินเนี่ยนตรงนี้เลยโอม อย่าให้มันไปอนอัวอยู่ตรงนู้น
โอเค <laughs> ตอนนี้แบบ ตอบเลยนี่ได้ stack เอาไม่ได้ stack เลยชิบเพง เปลืองเรียกกู
ไปไปไปเหลือตัวเวทอะได้ EXP เยอะอยู่
ไอ้เนี่ยขอ
ไอ้
เก็บ stack ก่อน
กำลังจะสับเลย
เออ
โอ้ยโอ้ยโอมโอม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันไม่ตามมันไม่ตามกลับไป
สับก่อนมาแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้ยมาแล้วโดน
กลับไปกลับไปโอมแถวนั้น
ลำปากไปทางนี้
หวานน่ารัก
ตัวละคร
เก็บเก็บ
เฮ้ยเฮ้ยไอตัวนั้นตัวนั้นมันไปตีป้อม
เก็บเร็วก่อน
ตัวอะไรไม่รู้ตอนนี้
เฮ้ยเล่นอะไรวะ อันนี้เดี๋ยว
มันนี่ดิเมื่อกี้เนียนเหรอเนียน เนียน เนียน
เนี่ย
โอ้ยโดนโดน
แต่สับก็เยอะอยู่นะสับมันก็เยอะอยู่ เฮ้ยขอ
เปิดวงใส่ตาย
อ๋อเหี้ยตาย
มึงตายตาย double kill
ไอ้เหี้ยอ๋อ
double kill
คนรอดนะ
skill ดูดโชคด้วยวะ
สุดยอดเลย
นาซันตัวละครที่จะโหดทีหลังนะเอาจริงๆจะโหดทีหลังแต่เล่นกับบอทนี่โหด <laughs> เล่นกับบอทเก่งกับบอททุกทีแหละ
แน่ใจ เก่งมาก อย่าเพิ่งกลับ
แกอ๋อเก่งตีดๆเลยอะ
เดี๋ยวเราพา
เจอคำ
เก่งเชี่ยๆ
เก่งตีดๆเลย ปั่นอีก เอ้าใส่ skill หนึ่งทำไมวะใส่ skill หนึ่งทำไมวะ
ขอร้านแม้กระทั่งมีกันนะคะนี่กู
เออ เอาเว้ยกวนนะวะเอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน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 ไม่ไหวแล้ว
นี่โอ๊ย เข้ามาเข้ามาเข้ามา
พี่อึ้งยงไอ้นี่อึ้งยง
รับกันในป่าพระองค์รับไป
เฮ้ย สนใจจะรับเฉาก๊วยได้ปลาเปล่า
มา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  ไปไปไป
เดิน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  ยังทันได้ ulti เลย ขอเก็บ stack หน่อยดิ เพื่อน ตายเพื่อนกูตายเรียบร้อยไม่อยู่แล้วเพื่อนไม่อยู่แล้วเพื่อนเอ้ย เอาไอ้เหี้ย เอาอะฮะ ไปไหนวะ ไปไหนวะไปไหนวะฮะ ไหน ไปไหนฮะ มึงตายมึงตายเดี๋ยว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 มึงไม่ตาย จับ เปิดใจเรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลยไงเรา combo โหด combo ตรงไหนวะ สับแป๊บ นายโหดเลยนาซัดเรา สับแป๊บ รัวๆอ้าวน็อตหาย น็อตเอ้ยอยู่ไหน อย่าบอกนะน็อตหลุดน็อตหลุด เหมือนคนดูว่าคนน็อตจะหลุดนะครับ ไม่เป็นไรเราตีก่อน สนามเขาเข้ามาเอง นี่เนี่ยเราเก็บ stack ก่อนนะตัวนี้ต้องเก็บ stack บ่อยๆนะครับ ซึ่ง stack นี้เขาสามารถอะไรเมื่อนาถ้าได้ stack เดี๋ยวอ่านสังหารศัตรูได้ความเสียหายของ skill จะเพิ่มขึ้นอ๋อ skill ของเขาจะเพิ่ม damage ของเขาจะ damage skill ของเขาจะเพิ่มขึ้นนะครับรุนแรงสุดเลยรุนแรงสุดๆเลย อีกแล้วไม่ได้กินหรอก เราพี่เวทได้พอสู้อ่ะ สับแป๊บนี่สับแป๊บ3 2เรารอชาร์จ skill หนึ่งก่อน skill หนึ่ง เอาอีกแล้ว มัน จะเอา ขอลองสับโอ้ยโอ้ย เพิ่งใจเย็นใจเย็น เราตีเท่าเดิมนะฮะเรา โอ้ย ขอตอดหน่อยอีเนี่ย มันไม่เลิกเลย สับแป๊บนี่ เยอะเยอะเยอะ มินเนี่ยมันก็ตีปั๊มเอาตีช่วยเราดีกว่า ใส่เลยนี่ใส่เลยเอามาแล้ว มาคุณน็อตหลุดแล้วครับ
ไฟดับครับ
อ้าว <laughs> ไฟดับเมื่อกี้ โอ้คนน็อตจะเจอปัญหาหนักเมื่อกี้น็อตเจอปัญหาหนัก
เนี่ยครับ รัดกี่ตัวแล้วพี่
อ๋อตอนนี้ยังไม่ได้สักตัวครับพี่มันตั้งใจต่อยเนี่ย จะเอาเหรอ จะเอาเหรอขอตบหน่อย
แบบนี้เรื่องแรก
ตีแหละ ให้ skill หน่อยในการเก็บ stack ไว้
อยู่ในรายการซี
มันแบบมันก็เดินไปเดินมามันไม่กล้าเข้าไป จ้าเอ๋ ตีได้ไหมเนี่ย เวทได้พอ
แบบมา
เวทได้พอใช้ โอ้เอาไงดี
กิน
ทำไมเสียงซ่าๆนะ
มามันเล่น เดี๋ยวหา
โอ้ยโอ้ยมันกัด กัดแล้วกัดแล้วฮะ โอ้ยไม่ทันเดี๋ยว
ทีมเบบัตรฟันนี้
เพื่อนเอ๋ยเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหมเพื่อนกันใช่ไหมเรียบร้อยเลย
เรา
สับดีกว่าเรา skill หนึ่งมันจะแรงขึ้น skill ทุก skill จะแรงขึ้นเรื่อยๆนะตัวนี้ แรงชิบหายไปหมดเลย สับแบบน่ากลัวเนี่ย72ละมานี่นี่ขอ สับเลยนี่ จะขอตีหน่อยตีเลย ตีเลย เก็บ stack ให้มันสักร้อยหนึ่งเนี่ยจะโหดเลยครับ
โอ้ my god เข้าเอลเลย
ตีแน่ตีแน่อ้าวเฮ้ย ชิบไปแล้วคุณต้องเข้าเอาไม่ได้
ไม่เป็นไรมีวิธีแก้
เป็นไรพี่ อย่าเพิ่งคุบโอ้ยโดนไม่ไหวแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วพี่เด็กวิ่งเร็ววิ่งแล้ววิ่งแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ววิ่ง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  โอ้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 ขอสัก stack ร้อยหนึ่งไม่ได้เหรอวะ stack สักร้อยหนึ่งพอ ตีขอเดินวน <laughs> เดินวนมาตี minion เยอะ เยอะ มันเดินวนจะตีได้ไหมเนี่ย ไม่ได้กินหรอกบอกเลย
เข้าเอลใหม่แบบ
ไอ้เนี่ย ไม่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 
ผมไม่เป็นไงโอมไม่มีใครมาช่วยนี่ใส่ทันทีเลย
มาแหละไปแล้วโอ้ไม่อยู่แล้ว มันแบบมันยังตามมันยังตามเรื่อยๆเลย
มาเร็ว
เร็วช่วยต้องการความช่วยเหลือ
อย่าง
จะเอาเหรอ
เข้ามาอยู่
จะเอาเหรอฮะ จะเออชิบหายแล้วโอ้มันทุ่มยังวะ
ไอ้ตัวไหนเดี๋ยวสั่ง ลูกพี่ไปเคลียร์
ดูพี่ยังยืนเฉยเลย
ลูกพี่ดูดเต้า
ลูกพี่ตัวเก้าเอ้ยเมื่อกี้มันเปิดใส่ skill เด้งกูขึ้นแล้วมันเด้งไม่สำเร็จ แต่ว่ามันเด้งสำเร็จนะแต่ว่ากู warp กลับมาก่อน เงือบเลยกู
เออ
แล้วกู ตับแป๊บโอ้อีกแล้วจะเอาใช่ไหมฮะจะตุจะเอาใช่ไหมอ่ะ
ถ้าจบคลิปนี้นี่มีอะไรพิเศษส่งท้ายด้วย
อะไรครับ
น่าจะรู้นะเพื่อน
อะไรครับอะไรครับเนี่ย
ที่เราถ่ายตอนเที่ยง
อือหือคลิปไหนเอาเที่ยงใช่ไหม
ใช่แล้วเพื่อนที่นั่นแหละ
มันคือคลิปอะไรเพื่อน
ท่านก้าวได้แสดงวิทยายุทธ
นี่อะไร โชว์กล้ามโชว์กล้ามเลย
โตครับ
เขาเบ่งกล้ามให้ดูเลย กล้ามที่สยดสยองที่สุดที่เราเคยเห็นมา เราไปฝึกมาอย่างไหนฟิตเนสเนี่ย
ว่างั้นเหรอเพื่อน
ฟิตเนสอะไรไม่รู้ ฟิตเนสอะไรไม่รู้เนี่ยไอ้เนี่ย ไอ้ถ้า Nasus เกิดนี่จะโหดมากแล้วบอกเลยโหดจริงๆก็ถ้าตัวไหนเกิดก็โหดทุกตัวครับ
โอ้ มินเนี่ยนยัง ลาดป้อมมินเนี่ยน
ไอ้เนี่ยลาดป้อมลาดป้อม อ้าวที่เป่งแล้วใส่ skill ผิด โอ้ย ขอสับหน่อยโอ้โหสับที่เกือบตาย ต้องรีบ
มาเร็ว เก็บเรื่องหน่อย
เก็บ stack ก่อน เก็บเวลรีบเก็บเวล
เรื่องหน่อย ตีให้หน่อย
มาแล้วโอ้โหมาแล้วมาแล้วเพื่อนเก่าเรา เพื่อนเก่าเล่าใหม่นี่เนี่ย
มาอมล่อมันล่อมันล่อ
สับที่ <laughs> สับโคตรแรง
ล่อมาล่อมา
จ้าเอ๋สนใจจะรับเฉาก๊วยไหมนี่นี่นี่ดู
วิธีล่อบอทนะครับเดินไปให้มันเห็นแล้วเดิน <laughs> อันนั้นไม่ใช่แล้วแล้วเดินเข้าป่า
อีเนี่ย
แน่นอนครับมันตามแน่ๆ
ตามก็มีโอกาสตามอยู่
โอ้อย่า ขอเก็บเวลก่อน
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ แล้วจะเตรียม stack ด้วยจะเก็บ stack ด้วย เพื่อนเอ๋ยทำไมเพื่อนไม่เข้ามาหาเราล่ะ
ขอ
มันเดินอย่างนั้นอะทำไม อะไรอย่างนั้น
โดนนั้นบ่อยนะ
โดนเราตีไหวไม่หนีแล้วล่ะ ทำไมเพื่อนเราเอาไม่ยังหนีไม่มี
ยัง
การยังไม่หนีเนี่ย
ล่อหลัง ไปล่อหลังดิ
เป็นสิ่งที่ถือว่าโง่มากจะไปไหนเพื่อน โอเค
พ่อของสีกลางสองมิดล่างบ้าบอคอแตก
อ๋อไม่มันเป็นป่าเป็นป่า
ออกสายป่ามาลืมไป
แต่ตรงกลางนี่ไม่แน่ใจว่ามันถูกไหม อ้าวจับผิดตัวเองแล้ว ขอบคุณ <laughs> อ๋อแอดมันขอบคุณ เราก็เก็บ stack ไปสัก200 300เนี่ยจะโหดมากเลย เฮ้ย
โหดแล้วโหดแล้วโหดเลยมึงนี่
เอาไหนไปไหนฮะไปไหน
โอ้ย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  โอ้ได้แล้วตัว
เรียบร้อย ในที่สุดคุณนัทก็ได้
หลังจาก ที่ หลังจากที่คุณโอมแย่งตลอด
แย่งตลอดเลยนี่แหละ ตีเก็บ stack เรื่อยๆงานนี้โหดเลย
เอาป้อม
เฮ้ยตรงกลาง2ตัวก็เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นลงไปช่วยเขาดิ
กำลังไปมึงคุมบนเลยนะ
ไม่ต้องคุมลงไปแล้ว เอาเลย
อ้าวไม่ได้
เอาละ
<laughs> ตายละกลับไป
กลับขึ้นมา กลับบ้านไปออกของกันดู
เดินไป เดินเราเดิน
เดินไป
นี่นะเอ้ยมาอีกแล้ว คราวนี้ตัวอื่นเว้ย
มันเปรี้ยว
damage 500เกินไปบางที
เปรี้ยวโอ้มันเปรี้ยวอ่ะ
โอ้ย
เอาเมา
แล้วมันจะกระแทกคุณทำไมเนี่ย
อันนี้กระไกกระแทกเพื่อนฝูงโอ๊ตไล่มา
มันก็อยู่แถวนั้นอ่ะเดินไปแล้วเดินไปแล้ว สับเลยนี่สับเลยแต่ stack เพิ่มเรื่อย stack เพิ่มทีละ3นะ
โอ๊ตช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอ้ยเราช่วยเราช่วย โอ้ย กระแทกครับปั๊มด้วย
โอ้ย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 
เรียบร้อย นี่เนี่ย ฟันเร็วสุดเลยเนี่ย นี่ โคตรเร็ว
AD แล้วโอม
นี่เนี่ย เก็บ stack รัวๆ ไอ้เก็บ stack รัวเว้ย ไอ้เก็บ stack รัว โอเคเราไปป้อมแกแต่รอบเราสับป้อม
โอมลาดีกว่า
<laughs> ลาดป้อมด้วยนะ
มันเด็กเนียนอย่างลาดมาบ่อยเลย
เราเก็บ minion ป้อมมันก็ได้ นี่เนี่ยเรียบร้อย
กลางรู้สึกว่า
stack 200แล้วเว้ย
ช่วยกลางไหมโอม
ฮะ
ช่วยกลางต่อเพื่อน
กลางไหวเหรอเอ้ยตัวเดิมอีกแล้ว นี่มัน
ว่ากลางไม่รู้สึกว่าทางนี้ดันก็พอแล้ว
แมงป่องแมงป่องคุง แมงป่องคุง
ลงไปดันล่างดันกลางไป
ขอเสียบโอ้ยโดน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 
ฆ่ามังกรแล้วครับ
เพื่อนเรามาก่อนอย่างนี้
มันไปยี่ตัวเดียวเลย
สปราบเลยฟักเกอร์ เอาไงฮะเอาไงฮะนี่โดนเลยโดนเอาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง โอ้ โอ้สับไม่ได้ผล
ไหวไหมฮะ ไหวไหม
วนครับวนครับไหวครับวนอยู่ วนเอาอยู่
ไหวหนึ่งนะทางหน้าไปมันมากลางแล้วโอม
อ้าวมันก็ย้ายไปเรื่อยๆเอาไงฮะ บอดอีกปวง บอดปวงบอดปวงหัวร้อนบอดปวง
ล่อย โอ้ยโอมโดนล่าแล้ว
รออะไร
โดนไอ้ควายเลยแหละ
ควาย
ไอ้ควายเลยแหละ
ตีไม่ใช่คำหยาบ
โดนทำไม
โอ้ยโอ้โห
ไอ้ตะปือไอ้ตะปือ
ต้ม <laughs> พระเจ้าตีให้แตกนี่มาสัตว์ที่เราตายเลย
อะไร
ตีเนี่ย เก็บสแต็กรัวๆ
อ๋อ ให้กูได้เอาของ
เฮ้ยถอยไป ตีเนี่ยเอาเลยนี่เอาเลย เก็บสแต็กแบบ รัวๆรัวๆ ชัดดาวใครอยู่ชัดดาวเฮ้ย นี่ใครเนี่ยเฮ้ย กูไม่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้อง เออไว้ เออทีเดียวตายแรงไปบางที
เอา
กลับยังไงเนี่ย ทำไมเรากลับบ้านงี้ได้ นี่
มึงจะบอกทำไมล่ะ
<laughs> เอามีทางออกดีกว่า อึบ
ไอโอมอย่าเพิ่ง ไม่ทันละกูโดนไล่ละ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นข้างล่าง
โดนตุ๋ย
เราออกเกาะละกันเวทด้วยดีกว่า
โดนแล้ว
เฮ้ยไปช่วยเราเว้ย นั่นแหละกันไว้กันไว้มาช่วย มันผลักกูแยะโอ้โหมัน
โอ้
เออ ลงกลางกระบาล
บน
ลงมากลางกระบาลแล้วก็ชิบหายเลย
บนครับบน
แล้วกูไปเข้าหลังเข้าหลังมันเข้าหลังมัน กระโดดสั่นแล้วมันจะใบเลยเฮ้ยมันรู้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  โหดโหดมากโหดมากชอโหด
ตายโอมตายแล้วนะ
กูไม่ตาย กูสับก่อนก็ได้อย่างเงี้ย เอาไงเล่าเอาไงเล่า
อาลีโอมอาลีเอาอาลี เอาภาพตรง
โคตรโหดเมื่อกี้
อาตาลีเอาเลยเอาเลยเลย
โชม ฮาตาลิเหรอฮาตาลิ
อาตาลีอ่ะ อาตาลีเหรอ ได้ยินว่าอุ่นอยู่อ่ะ
มันไม่เย็นเหรอวะ
ประมาณนั้นแหละ ตาย
เออ วิ่งเข้ามาเปิด
แต่ของนัด โอ้เสียงเกมดังมากตัดลงมันก็ยังดังอยู่
นี่แหละเปิดเลย สับสับดีกว่าโอ้ย มันผลักกูโอ้ยเรียบร้อยเข้าป้อม
โอ้ โอมโอมโอม
เออตาย <laughs> มันจะวิ่งเข้ามาทำไมเนี่ยฮะ
เออ
เฮ้ยผู้โชคดีแล้ว
ไป ซ้อข้างไปซ้อข้าง
ไอ้เหี้ยสับโคตรแรง
อันนี้มาอันนี้
สับโคตรแรงสัตว์
อย่า
เฮ้ยเมื่อกี้ทำอะไรวะ
ยังไม่ได้ไปออกของอะไรเลย เงินจะ5,000แล้วเนี่ย
ไม่กลับไปออกวะ ตับเลยสับเลยเนี่ยสับเลย stack เยอะหน่อยดิ ขอ stack แบบโหดหน่อย
เป็นไงได้โหดขนาดนั้นก็เบื่อ
ตีเนี่ย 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 อาฮะอาฮะ เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรวะ เออตายไววะ มันทำไมมันตายไววะ
ใจไว
นี่ต้องเปิดแล้ว โอ้โหได้เก็บตัวเดียววะ ทำไมรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้โอ้โหตีเข้า1,000มือ
โอ้
โอ้โหแรงขนาดนี้ สับหมายังตายเลย
มึงก็หมาไม่ใช่เหรอ
เออวะหมาในกูหมาใน
เหรอในไหนอ่ะ
ในบ้าน
เออเรื่องของเจ้า แล้วแต่เจ้าจะตัดสินใจ
แต่เอาที่เจ้าสบายใจก่อน
กด skill แรกไปครับกด skill แรก
เออเฮือ โอ้ stack 300เว้ย
ดูค่าไม่มีมันตายครับดีเลื่อนเร็วขนาดนี้
นี่แหละนี่แหละ
คุณได้ตีบ้างเถอะ ที่จะตกฝักอ่ะ
สับเลย stack พัน stack พัน คืออะไรวะ
โอ๊ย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 
นี่ damage เมื่อกี้1,000โหดโคตร
อะไรเนี่ยฮะ อะไรเนี่ยกูเข้ามาทำไม
อ้าวชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้โอ้โอ้ตายตายตาย
ไม่ตายหรอกตัวโตขนาดนั้น
ตัวโตใช่ไหมโหดไง
เปิดที่พวกนี้เงียนเลย เอามาอีก
ปลดปล่อย super minion
เอาอีก เอาอีก
ไอ้เนี่ยเอ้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 ย
เอาแล้วเว้ย
เอ้ยรัวๆสับโคตรไวเหรอ เออ
เอ้ยไปดักหน้าป้อมมันโอม ยังไม่เกิดเลยแล้วมันหายไปไหนตัวนึงมันเกิดแล้วตัวนึง โอ้
ไอ้800อ้าว โอ้โหไม่หนุกเลย นายแข็งแกร่งมาก
ตรงไหนอ่ะตรงไหนอ่ะ
โอ้โหไม่หนุกเลย
โอ้ไม่หนุกเลยอ่ะ
โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับการเล่น Nasus ครั้งที่เท่าไหร่วะ คือจริงๆผมเล่นจริงๆผมเล่นมานานนะแต่ผมมาเล่น
ครั้งที่เท่าไหร่ก็ ยังไม่ได้นับ
อีกเฉยๆ
โอ้โห ค่า 53
นี่ตัวค่าเยอะสุดเว้ยค่า20ตาย 0
ตาย ตายแก่43ช่วย43
<laughs> โอเคครับเป็นถ้าอยากให้ผมเล่นตัวอะไรอีกคอมเมนต์บอกได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย